บันทึกไทยเบฟหน้านี้ ความภาคภูมิใจกับบ้านเครื่องลงหิน บ้านสุดท้ายที่บ้านบุ ปัจจุบันการทำเครื่องทองลงหินได้พัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์เพื่อเปิดตลาดให้กว้างขวางยิ่งขึ้น โดยมีการออกแบบและผลิตภาชนะรูปแบบใหม่ๆ นอกจากขันน้ำพานรองและจอกลอยแบบโบราณ
สมัยคุณเจียมแสงเมตตาที่เป็นคุณแม่เนี่ย คือจะเป็นสินค้าที่ส่งออกต่างประเทศ แล้วทางกรมส่งออกก็จะให้ พี เอ็ม Award คือส่งออกยอดเยี่ยมด้วย ฉะนั้นไองานอันเนี้ย <laughs> เป็นที่แพร่หลาย เป็นที่ชาวต่างประเทศคนไทยก็นิยมกันมากนะคะ
ความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ คือรางวัลอันทรงเกียรติของชาวบ้านบุที่ยังคงสืบทอดศิลปะตราบจนถึงทุกวันนี้
ทำด้วยมือทุกอย่างไม่ได้ใช้อะไร ตั้งแต่เป็นเส้นทองแดงกับเป็นแผ่นดีบุกแล้วมาผสม แล้วเป็นน้ำทองเทมา แล้วก็แผ่ตีตีอย่างนั้นอ่ะจนกระทั่งมาเป็นลูกขัน พอเขามาเห็นปุ๊บก็ชอบ อันนั้นคือเสน่ห์ ก็จะฝากบอกกับพวกน้องๆรุ่นหลัง รุ่นลูกรุ่นหลานอะไรเนี้ยว่าถ้าใครสนใจเข้ามาเราก็จะสอนให้ แล้วของอันนี้มันก็ยังไม่ขาดตกบกพร่องไปจากหมู่บ้านของเรา
ก็อยากให้คนไทยนึก มองเห็นคุณค่าของงานขันลงหินเนี่ยนะคะ เป็นงานที่มีคุณค่าทางฝีมือมาก ถ้าคนไทยที่ยังยังรักขอให้ช่วยกันสนับสนุนและดูแลงานขันลงหินด้วยค่ะ เราจะทำกับช่างที่เหลืออยู่เนี่ยทำทั้งหมดแรง แต่ระหว่างที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย เราจะพยายามที่สุด ให้ศิลปะอันเนี้ยคู่กับคนไทยตลอดไป
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน